ผมค่อนข้างจะชัดเจนผมตั้งใจมาทำเรื่องสุขภาพ ผมถึงมาทำเรื่องอาหาร ผมถึงมาทำเรื่องเกษตร เห็นไหมครับ นี่คือความคิดของผมที่ผมมองว่ามัน3เรื่องนี้คือเรื่องเดียวกัน นะครับ แล้ว3เรื่องนี้จะโยงไปสู่เรื่องของความรวยที่แตกต่างกลับมาที่หัวจั่วที่ผมหัวนะ mindset ที่แตกต่างกันนะครับคนอื่นอาจจะอยากรวย ด้วยวิธีทางลัด ด้วยวิธีการเล่นหุ้นด้วยวิธีการเล่นคริปโต ด้วยวิธีการอื่นๆที่ไม่ต้องออกแรง นั่งอยู่เฉยๆก็ได้ เขามักจะอ้างได้ว่า passive income คำนี้เยอะมากพูดเยอะมากในกลุ่มคนแบบรุ่นใหม่หรือกลุ่มคนที่แบบหลอกลวงผู้บริโภคเราจะเห็นข่าวตอนนี้เห็นไหม ที่พิงกี้ไปลงทุนอะไร 3D Forex 3D เห็นไหมแล้วก็ล่าสุดมาข่าวอะไรนะF Influencer หลอกลวงชาวบ้านไปลงทุน ต่างๆไปลงทุนเห็ดอะไรฟาร์มเห็ดกันหนึ่งเห็นไหม มันหลอกลวงชาวบ้านทั้งนั้นเลยครับ มันไม่ได้สร้างสรรค์เลยนะ มันหากินกับความอยากรวยของคน แล้วเราก็ไปเชื่อมัน เพราะเราอยากจะรวย นี่คือคุณรวยที่ไม่มี mindset เลยนะ คุณอยากรวยเพราะความโลภ ถูกไหมครับ แล้วเห็นว่ามันจะได้เงินเยอะๆได้เงินเร็วๆยอมขายที่ขายทางยอมขายของที่เรามีทรัพย์สินที่มีไปลงทุนกับเขาสุดท้ายโดนโกง ตอนนี้เป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ ผมไม่เห็นความเจริญของการทำแบบนี้เลย แต่สิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมต้องการรวยครับ แต่รวยจะไม่ใช่รวยแบบนั้น นะครับ หนึ่ง มันต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ สองมันต้องจรรโลงสังคมและสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ผมทำคือผมทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ ทำเรื่องไร้สารเคมี นะครับ ถ้างั้นเกษตรกรก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ผลิตผลที่เราได้จากการเกษตรก็จะเป็นผลิตผลที่ปลอดภัยนะครับและเอามาแปรรูปนะครับเป็นอาหารให้พวกเราทานเราก็จะได้สุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะ มันจะทั้งลูปเลยเห็นไหม ผมไม่ได้ทำแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะผมทำเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด แล้วความรวยที่ได้มา ผมจะเอามาทำยังไงนะครับ ผมเอาเงินที่พวกเรามาซื้อขนมผม ผมเอาไปตอบแทนให้กับเกษตรกร นะครับที่เขาผลิต วัตถุดิบมาป้อนเรานะครับเขาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับแล้วเงินส่วนที่ได้มาผมก็เอาไปส่วนหนึ่งไปทำ marketing ในเชิงการ โรงทาน ไอ้นี่คือสิ่งที่ marketing ที่ผมจะแตกต่างจาก marketing คนอื่น ผมบอกไปแล้วว่าตอนที่ผมได้ 18,500 คน ผมบอกว่าผมจะทำบุญยิ่งใหญ่ใช่ไหมถ้าผมได้ 100,000 คน ผมอยากให้พวกเรามาร่วมกันนะครับ มาติดตามกันเยอะๆมาทำด้วยกัน ทุกคนอุดหนุนผม กำไรที่ได้จากการขาย ผมจะเอาไปทำโรงบุญ ทำของแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับให้เขาได้ลองกินกันนะครับเราจะไปโฟกัสที่ชุมชนหมู่บ้าน เราจะไม่เน้นเมืองนะครับแต่เราจะเน้นในตัวต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเริ่มจากที่ตัวที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่ผมสามารถเริ่มได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จผมตั้งเป้านะครับอยากจะไปให้ได้ทุกจังหวัดนะครับ อยากจะมีตัวแทนแบบเราพวกเราที่มาช่วยกันที่ทุกคนติดตามผมอยู่นะครับ อยากจะมีตัวแทนที่ช่วยกันทำแบบนี้ทุกจังหวัดนะครับ คือผมไปทำคนเดียวเองทั้งหมดไม่ได้นะครับแต่ผมอยากมีคนแบบนี้อยากมีคนที่มีความคิดแบบผมอยากมีคนที่มี ความตั้งใจที่อยากจะช่วยโลกช่วยสังคม นะครับมาร่วมมือกันนะครับแล้วก็ทำด้วยกันนะครับ เอาสินค้าของเรามีไปขายด้วยนะครับแล้วกำไรที่มีคุณก็เก็บไว้ ส่วนหนึ่งเราจะจุนเจือให้กับสังคม นะครับทำโรงบุญทำโรงทานแจกให้กับคน นะครับเพราะว่าตอนนี้ภัยเศรษฐกิจผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับ เรื่องสงครามรัสเซียยูเครนไม่จบง่ายๆนะครับ แล้วก็อเมริกากับจีนก็กระหึ่มๆกันอยู่เนี่ย เราไม่รู้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงโลกมันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปอีกข้างหน้านะครับ คนมันจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหาร มีต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้นจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้เห็นไหมข้าวของทุกอย่างแพงขึ้น แต่เราจะเป็นคนที่จะช่วยให้กับคนที่เขาต้องการอาหาร นะครับ ช่วยให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นลดต้นทุนชีวิตเขามากขึ้น อันนี้คือสิ่งความตั้งใจที่ผมอยากจะทำนะครับ ทั้งนั้นนี่คือ mindset ของความรวยที่แตกต่างกันผมเชื่อว่ายิ่งให้เรายิ่งจะได้นะครับ และผมก็เชื่อว่าถ้าผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะยิ่งรวยขึ้น นะครับรวยขึ้นมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งจุนเจือให้สังคมได้มากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือความคิดผมนะครับ ผมจะไม่ได้คิดแบบรวยเพราะว่าเราจะไปรวยแบบทางลัด รวยไปเอาแบบเล่นคริปโตพาชักจูงคนมาเทรดมาอะไรนี่เยอะแยะไม่ใช่เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ แต่เราจะมาช่วยกัน สร้างสังคมแบบนี้สังคมในการให้การแบ่งปันกันนะครับ